เป็นไขมันพอกตับไม่อยากเป็นมะเร็งตับนี่คือ สาม น้ำที่ไม่ควรดื่ม เครื่องดื่มแรกเลย คือกาแฟหวาน ชาไทยหวาน ชานมไข่มุก สาม น้ำนี้มีทั้งนมมีทั้งน้ำตาลมีทั้งไข่มุกนี่โอ้ไตรกลีเซอไรด์พุ่งไขมันพอกตับมาแน่ เครื่องดื่มที่สองนะครับคือเครื่องดื่มชูกำลังหวานๆนะครับหรือจะเป็นน้ำเกลือแร่หวานๆหรือหลายคนบอกว่าเอาดื่มน้ำมะพร้าวได้ไหมคือมันได้นะฮะแต่ว่าถ้าเราดื่มมากไปแล้วเราเป็นไขมันพอกตับยิ่งทำให้ไขมันพอกตับพุ่งสูงกว่าเดิมไตรกลีเซอไรด์พุ่งแล้วมะเร็งตับก็จะมาเยือนนะฮะน้ำที่สามนะครับระวังพวกนมโดยเฉพาะนมเปรี้ยว นมหวาน นมช็อกโกแลต นมสตรอเบอรี่ หลายคนคิดว่าดื่มนมแล้วดีต่อสุขภาพ แต่จริงๆแล้วเพิ่มความเสี่ยงเรื่องกระดูกหักกระดูกพรุนด้วย เพิ่มความเสี่ยงเรื่องของสิวนะฮะ เรื่องลำไส้รั่ว แล้วที่สำคัญนะครับ ยิ่งเป็นนมเปรี้ยวเนี่ยน้ำตาลเยอะมากเลย แทนที่จะบำรุงลำไส้กลับกลายเป็นลำไส้มีปัญหา แล้วไอ้น้ำตาลในนมทั้งจืดและหวานและเปรี้ยวนะครับ มันก็คือน้ำตาลนะฮะ สุดท้ายแล้วน้ำตาลก็เกิน น้ำตาลเกินก็ถูกเก็บเป็นไตรกลีเซอไรด์ที่ตับ นี่คือ สาม เครื่องดื่ม ถ้าใครดื่มอยู่นะครับ ลดได้ลด ละได้ละ เลิกได้เลิกนะครับ ผมจัดเป็นสูตรน้ำต้องห้ามนะฮะ ถ้าใครอยากได้สูตรเครื่องดื่มและอาหารที่ไม่ควรกินนะครับเพื่อนๆพิมพ์ว่าขอสูตรสีแดง